สวัสดีครับ พบกับผมกับเกม Guardian Tales นะครับที่เห็นอยู่นี่เนี่ยไม่ต้องตกใจไปครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ Guardian Tales ซึ่งที่เขาเรียกว่าเกาะลอยฟ้านะฮะ ถ้าเราจะมาเกาะลอยฟ้าได้เนี่ยคือเราต้องพิชิตไอ้นี่ก่อนครับ ไอ้เนี่ยดาบแชมเปี้ยนก่อน แล้วเราถึงจะขึ้นมาบนนี้ได้นะครับหลังๆก็คือแต่งเกาะของเราไปเรื่อยๆ นะฮะ เราสามารถขยายเกาะของเราได้นะครับ ก็คือ นี่ฮะ ถามว่าปลดล็อกเกาะนี้ยังไง ง่ายๆเลย ดูที่โรงแรมครับ อันดับแรกคือโรงแรม นี่ฮะ ยิ่งเราอัปเดตโรงแรมไปมากแค่ไหนเนี่ย เราก็จะสามารถขยายพื้นที่ได้มากเท่านั้นครับ ส่วนต้นไม้อันนี้เขาเรียกต้นไม้สวนลอยฟ้า ถ้าเราอัปเกรดเนี่ย เราจะสามารถสะสมไอ้ตัวหัวใจสีชมพูได้เพิ่มขึ้น ส่วนอันนี้ลานรูปปั้น ถ้าเราอัปเดตไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะทำให้คนเนี่ยมาเที่ยวเกาะเราเนี่ยประมาณ เดี๋ยวนะ 36 นาทีคือถ้าให้คนเนี่ยมาเที่ยวเกาะเป็นการเชิญชวนคนมาเที่ยวเกาะ ตอนแรกผมมีอยู่ 4 คนไง เพราะผมก็บอกว่าถ้าคุณจะถอนต้นไม้หรือหญ้าออกเสียเงินนะ เสียหัวใจ ตอนแรกผมมีทีมแค่4 คนที่ผมก็มีความคิดว่า ถ้าจะหัวใจเยอะต้องมี ฮีโร่มากๆ ก็เลย อัญเชิญมาเพิ่มอีก ตอนนี้ผมมี8 ตัวแล้วแหละนะ เราเข้าไปดูหมวดผจญภัยกัน ตอนนี้ผมอยู่ที่ ทะเลทรายนะ ไปเราเข้าไปดูกัน เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปดูผมจะแนะนำโหมดใหม่ที่เพิ่งปลดล็อกมาหลังจากที่ผม เล่นไอ้นี่ไปครับ โรงเรียนเวทมนต์ไปเวอร์3ไป ก็คือโคลอสเซียมนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากจบอาณาจักรแคนเทอร์เบอรี่ ผมได้ปลดล็อกรอยแยกแล้วก็เขาวงกตเอาไว้นะครับ นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ารอยแยกกับเขาวงกตเนี่ยต้องจบแคนเทอร์เบอรี่หรือว่าอาณาจักรชีทันนะ แต่ละโหมดเล่นอย่างไร โคลอสเซียมเนี่ย เห็นไหมวันหนึ่งเราจะเข้าได้5 ครั้งนะครับ วิธีเข้าไปต่อสู้คือเราต้องดู DSP ของปาร์ตี้แล้วก็ความอึดของปาร์ตี้ จากนั้นก็เลือกทีมที่เราจะไปต่อสู้ด้วย นะครับ ว่าเราจะต่อสู้กับทีมไหนนะ ซึ่งมันจะมาให้เลือกครั้งละ3ทีม ครั้งละ2ทีม วิธีการต่อสู้เราไม่ต้องบังคับ เป็นการต่อสู้แบบ ออโต้ครับ มันต่อสู้เอง แต่ว่าเมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเข้าไปสู่หน้าจอการจัดวางแผนผังการต่อสู้นะคะ ส่วนโหมดเขาวงกตเนี่ยจะเป็นการพิชิตเขาวงกตไปเรื่อยๆแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีของให้เราแบบนี้แหละครับเนี่ย ส่วนเนี่ยผมติดอยู่ที่อันที่4มันเป็นปริศนาไอ้ตัวไฟอ่ะ ผมไม่รอด แล้วก็รอยแยกเนี่ยเราจะแบ่งเป็น ดันเจี้ยนเงินตราก็คือจะได้รับทองและเงินตราต่างๆนี่ฮะเข้าไปเลือก ถ้าเป็นทองเนี่ยก็คือทองเป็นหลักไอเทมเป็นรอง EXP dungeon item อะไรอย่างเงี้ย หรือจะไปรับหินปลุกพลังก็ได้ครับ นี่ฮะ เลือกเลเวลแล้วเข้าไปเลยนะ ซึ่งมันจะเปลี่ยนไปแต่ละวันอย่างวันเนี้ยมันจะได้สีฟ้าใช่ไหมคะเมื่อวานวันอาทิตย์ได้สีแดง วันพุธได้สีเขียวพฤหัสสีส้มนี่ฮะไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับเนี่ยไปเรื่อยๆแต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะ ตัวโหมดดันเจี้ยนหินปลุกพลังเนี่ยมันเหมือนโหมดเกม 2D สมัยก่อนมากเลยอะ แล้วก็มี dungeon skin เนี่ยผมยกตัวอย่างอันนี้แล้วกันนะคะ แต่ละเลเวลเนี่ยมันก็จะมีบอกว่าเลเวลนี้จะได้รับหิน ปลุกพลังของใครบ้างนะครับ นี่ครับผมส่วนใหญ่จะเลือกหินปลุกพลังตัวเองอะแต่คนอื่นมาก็โอเคครับแล้วก็เลือกเข้าไปนะฮะเข้าไปเอาหิน ส่วนเนื้อเรื่องรองที่ผมมีอยู่3ผมจะต้องจบ คนคลั่งทะเลทรายก่อน ผมถึงจะปลด2อันนี้ได้อะ ผมรอให้จบก่อนแล้วกันเนอะเราไปดูสักด่านนึงแล้วกันครับมาเรามาเล่นกันดู ไป เดี๋ยวจบนี่คงต้องเพิ่มเลเวลอีกสักหน่อยนะ ไป โอ๊ยลืมเปลี่ยนธนูป๊าดโถ
老人の人生ってどうなの？
จริงๆธนูเนี่ย work อยู่ แต่ปัญหาคือธนูเข้าใจไหมครับว่ามันต้องมีการชาร์จ คือถ้าเป็นดาบเนี่ยพอเรากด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 เนี่ย มันใจนั่นเลยแต่พอธนูเนี่ย กดจะมานั่งชาร์จโอ้โห ลืมเปลี่ยนธนูช่างมันช่างมันโอเค
ねえ、モブキャラなんかに時間使ってる暇ないの。
ธนูห้องวะ
手紙ちょうだいね。
เอาตายไปตัวนึงเหรอสวยแล้ว
勝負。
โอ้ย
行きます。
私の背後に立つな。
ตอนแรกว่าจะใช้ระเบิดให้เป็นประโยชน์ซะหน่อย
私をやりたきゃでも連れてきな。マジ。
สงสัยต้องเพิ่มเลเวลจริงๆแล้วล่ะ บอกแล้วว่าลืมเปลี่ยนอาวุธ
だったわよ、余裕。
ลืมเปลี่ยนอาวุธจริงๆ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างวิธีการเล่นครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นด่านอันนี้เขาเรียกเป็นด่านย่อย ด่านเล็กนะ ถ้าเป็นด่านใหญ่มันจะมีไอ้ตัวเนี้ยบินมาเขียนให้ นะฮะ ด่านใหญ่ก็จะมีปริศนาเยอะหน่อยนะ เอาเป็นว่าวันนี้ จบแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ